เพียง นะคะเพราะฉะนั้นคำของคนคนหนึ่งที่บอกถ้าคือไป พูดแต่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงประเทศชาติก็ไม่เจริญทันคนอื่นสิ ค้าขายไม่ทันคนอื่นไม่ต้องเอากำไรคนละเรื่อง นะคนละเรื่อง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อมทำไมต้องอนุรักษ์ วันหนึ่งก็มี ถ้าจำได้ ปีที่แล้ว ปีไปสักสองปีก่อนนะคะ มีมาเวลมาเย่เย่เรื่องป่าชุมชนจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่เหมือนกันนะ ป่าชุมชนจะให้คน เข้าไปอยู่ในป่า และอนุรักษ์ ทรัพยากรด้วยคราวนี้มันไม่ใช่สิ อันนี้ถ้าเราเราไม่รู้เราอ่านโอ้ยแม้ดีมันจะแต่พอเราไปดูของจริงเนี่ยมันไม่ใช่ พอขึ้นไปอยู่ในเข้าไปอยู่ในป่าขึ้นไปอยู่ในเขาเข้าไปอยู่ในตรงที่มันเป็นทางเดินน้ำทั้งหลายเนี่ยก็คือไปเริ่มปลูกสร้างพอเริ่มสิ่งปลูกสร้างปั๊บก็คือการตัดทางน้ำ ที่มันเดินธรรมชาติ มันเคยเดินมันไปอย่างนี้ คุณตัดทิ้งอ่ะ แล้วมันเอาที่ไหนไปซับดินอ่ะ มันถึงได้เกิดอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้น ถามว่าดีไหมมันไม่ใช่ดี มันไม่ใช่ดีเพราะมันไปทำลายธรรมชาติบางอย่าง โดยเฉพาะถึงยิ่งคือธรรมชาติเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาน้ำเปลี่ยนหมดเลย ทางน้ำเปลี่ยนหมดเลย ที่ที่เคยอุ้มน้ำหายหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วจะไปอยู่กันได้ยังไง แต่ละปีก็เกิดอย่างเงี้ย แต่คนที่ไม่ไปเห็นเข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจอ่ะเพราะฟังเขาชี้แจงในอะไร ในสภาสวยรู้ มันจะมีคนนะเข้าไปอยู่กันอย่างสงบนะแล้วก็รักษาธรรมชาติรักษาป่ารักษาพื้นแผ่นดิน แต่คนที่เข้าไปอยู่คนที่เขาเล่นเรื่องนิเวศวิทยาจริงๆเขาถึงจะรู้ว่า มันไม่ใช่ ถึงคุณจะเจตนาดีแค่ไหนแต่เมื่อคุณจะล่องลงไปอย่างนั้นเนี่ย คุณก็ต้องไปทำอย่างนี้จนได้ไปทำให้เกิด ไปเกิดทำให้ นิเวศวิทยามันเปลี่ยนไปจนได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่า การท่องเที่ยวพลังงานทดแทนอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเวลาจะศึกษาก็คงจะต้องใช้ หลายๆคนและผลัดกันเป็นพระเอก ถ้าเล่นพลังงานทดแทน อาจจะมีคนเก่งพลังงานทดแทน สักคนหนึ่งรู้จริงๆให้ความรู้เพื่อนได้ แต่มีคนที่เป็นนักสถิติสักคนหนึ่ง เป็นคนที่เป็นนักออกแบบวิจัยเจ๋งๆสักคนอย่างนี้เป็นต้นทำงานด้วยกันทำงานร่วมกัน ในขณะเดียวกันคนที่เล่นเรื่องพลังงานทดแทนก็ต้องมีเรื่อง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย เพราะเอาพลังงานไปวางปั๊บเมื่อไหร่ เห็นไหมนี่คือข้อดีของการวางตัวแปรเพื่ออะไร เพื่อจะทำกรอบแนวคิดทฤษฎี conceptual framework เพราะพอเอาตัวแปรที่วางปั๊บตัวแปรอื่นที่กระทบมาพยายามเขียนให้เป็นภาพ เวลาคิดอะไรให้คิดให้นึกออกมา ลากให้เห็นเป็นภาพใช้ mind map เนี่ยนะคะเป็นตัว แล้วเราจะเห็นเลยว่าอะไรบ้างที่มันมากระทบ และกระทบตรงนี้ถ้าเราไม่รู้จริงในเรื่องพวกนั้นเนี่ยเราจะดึงใครมาช่วย นะคะพลังงานวางปั๊บเนี่ยสิ่งแวดล้อมมาแน่ พอสิ่งแวดล้อมมาถามว่าเวลาคนใช้พลังงานเนี่ยแล้วไม่รู้จัก คิดไม่รู้จักใช้ ทำยังไงถึงจะให้เขารู้จักคิดรู้จักใช้การศึกษามาแล้ว ไม่น่าเกี่ยวกันเลยเนาะ แต่จริงๆมันเกี่ยว นะ เพราะฉะนั้นพอวางปั๊บเนี่ยมาหมดเลยตัวแปรองค์ประกอบทั้งหลายมาหมดเลยเห็นเป็นภาพ conceptual framework ของคำว่าพลังงานและพลังงานทดแทน จะตัดศึกษาแค่ไหนอะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดไม่ดี ผลการวิจัยออกมา ก็เป็นผลการวิจัยที่ชี้ ให้สังคมเดินผิด ถ้าตัดดีก็จะสามารถชี้ให้เดินได้ถูกทางแถมต่อยอดอะไรต่ออะไรกันได้อีก นั้นเห็นประเด็นได้ไหมคะว่า งานการทำวิจัยบางทีเนี่ยคนทำหวังดี แต่ทำไม่ถูก สิ่งที่เอาไปชี้ให้ เขาทำ เป็นเรื่องผิด มันก็ปั่นป่วนไปหมด แล้วคนก็จะเอ้ยคนนี้เขาว่าอย่างเงี้ยคนนั้นเขาว่าอย่างนั้นคนนู้นเขาว่าอย่างนี้แต่ละคนก็ไปทำไมคะ ไปดึงมาคนละหน่อยละหน่อยของตัวเอง แล้วมันก็ไม่มีตัวเชื่อมโยง มันก็มันก็เวลาจะแก้ปัญหาก็ลำบากนะคะเพราะฉะนั้น วิจัยทุกอย่างเลยมีผลนะนะวิจัยบริสุทธิ์ ก็ต่อทำให้คนนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือไปทำลายได้ทั้งนั้น นะเหมือนนิวเคลียร์ เหมือนกันเลยนะคะ วิจัยประยุกต์วิจัยในลักษณะที่ไป explore ไปสำรวจ ก็ต่อยอดทำให้เข้าไปศึกษาอะไรที่มันลึกลึกลึกซึ้งขึ้นได้ นะคะนั้นก็มีความหมาย มีความหมายเหมือนกันหมด นี้รูปแบบกระบวนการสร้างสังคมรูปแบบแปลว่าอะไร ถ้าจะเล่นรูปแบบก็ต้องถามถึงรูปแบบแปลว่าอะไร โมเดลแปลว่าอะไร นะคะ อ่า พอแล้ว ให้เบรกกันก่อนเดี๋ยวหลับกันเป็นแถว เสียงก็ไม่ได้ชวนให้ฟังเท่าไหร่ ค่ะ เบรกก่อนเนาะ